ไส้กรอกหม่ำกิมจิครับ กิมจิครับ โอ้โหโคตรอร่อย จีร้อนนะฮะอย่างนี้นะฮะ คุณได้ กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยครับทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับ เราได้สปอนเซอร์ครับตบมือ ผมเคยรีวิวไปเมื่อนานแล้วเนาะวันนี้เขากลับมาแล้วครับสินค้านี้ครับส.เจริญฟู้ดนะครับเป็นของสำเร็จรูปนะครับไม่ได้มีแต่หม่ำอย่างเดียวแล้วมีหม่ำมีหมูมีไส้กรอกหมูนะครับหมูเด้งด้วยนะครับต้องขอบอกว่าแบรนด์นี้นะครับใช้เนื้อวัวเนื้อหมู 100% นะครับเขามีระบบดูแลด้วยเป็นโรงงานแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับสามารถหาซื้อได้ที่ P&P อุดรทุกสาขาตลาดเมืองทองอุดรตลาดไทยอีสานอุดร P&P ขอนแก่นทุกสาขามั่งมีมาดขอนแก่นทุกสาขาและอีกอื่นๆอีกมากมายฮะเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับนี่ฮะว่ามีที่ไหนบ้างก็โทรสอบถามที่เพจได้เลยนะครับเมื่อวานนี้ผมได้ไปดูเกาหลีมาผมเห็นพระเอกกินจาจังเมียงแล้วก็ไส้กรอกกิมจิกระทะร้อนนะครับเป็นละแซ่บมากผมก็เลยอยากลองทำดูฮะวันนี้นะครับผมจะนำหม่ำเนื้อมาทำนะครับไส้กรอกกิมจิกระทะร้อนนะครับวันนี้ครับกำใช้หม่ำเนื้อของส.เจริญฟู้ดนะครับดูนะฮะแพ็กเกจ
ให้เกียรติบูรามาเห่ามาก
ครับเหนียวแน่นครับเหนียวแน่นบอกเลยนะฮะเขาก็มีที่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ
อืม อืม
ติดอยู่แต่ถ้าดึงอย่างเงี้ยไม่ออกนะฮะ
ไม่ขาดฉีกแน่นอน
ไม่ขาดนะครับ แพ็คอย่างดีครับสูญญากาศนะครับมาเดี๋ยวตัดกันเลยครับอ้าวไม่เข้า เดี๋ยว นี่ครับเมื่อฉีกมาแล้วฮะเดี๋ยวเรามานับกันว่าได้กี่อันนะครับโอ้ยยาวๆอย่างนี้เลยนะ นับแล้วครับ1 2 3 4 5ถุงหนึ่งก็จะมีประมาณ10อันนะครับซึ่งเป็นไส้กรอกแบบนี้เลยนะฮะดูนะครับนี่ที่สำคัญก่อนที่จะไปย่างหรืออะไรก็ทั้งสิ้นนะครับผมแนะนำเลยนะเจาะรูก่อน นะครับเจาะรูให้หมดก่อนเลย
เพราะอะไรคะ
ไม่งั้นมันจะแตกใส่หน้าครับมันจะแตกใส่หน้าแบบอ๋อโอ้โอ้ ไม่งั้นจะแสบใบหน้านะครับเพราะว่ามันแรงมากจริงๆเราก็เจาะรูนะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะฮะอันไหนไม่เจาะเราเจาะนะครับ คิดดูนะฮะซองหนึ่งนะได้10อันนะครับส่วนราคาก็สอบถามได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะว่ามันยังไงอะไรเท่าไหร่นะครับแนะนำนะสินค้าอย่างนี้ฮะมีไว้ติดบ้านดีมากเพราะอะไรยิ่งนานยิ่งอร่อยรสชาติยิ่งกลมกล่อมนะครับ
ผมกลม
กลมกล่อมนะครับแซ่บมากเลย นี่ครับจิ้มอย่างนี้เลยนะก่อนที่ไปรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะไปครับเดี๋ยวไปทำกันขั้นตอนแรกครับน้ำมันครับใส่ไปครับ
นิดหน่อยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะผัดกิมจิด้วยนะครับละเลงให้ทั่วนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะผมก็เลยแนะนำแบบของดีมีคุณภาพแบบนี้นะฮะให้ทุกคนไปย่างกินเวลาแคมปิ้งนะฮะหาซื้อได้นะครับอยู่ที่ข้างล่างเลยนะฮะต้องมีติดไว้ฮะส.เจริญฟู้ดยิ่งเก็บไม่นานยิ่งนัวครับดีครับจากนั้นครับใส่ไปครับ
สัมผัสได้ที่หน้าเอ็ม barber นะคะ
กลัวมันแตกใส่ที่ปลายเลยครับแต่ว่าเราเจาะรูแล้วไม่เป็นไรครับมันจะไม่มีอาการแตกใส่นะครับ แต่ใช้กรรไกรนะครับตัด แบ่งง่ายๆเลย
นึกถึงไส้กรอกต้องนึกถึง
ส.เจริญฟู้ด
นึกถึงไส้กรอกต้องนึกถึง
ส.เจริญฟู้ด
เริ่มจะหันมาขายของแล้วนะคะ
ครับ
ขายของเก่ง ใครจะสนใจ ให้รีวิวอะไร ส่งมาได้นะคะ
ครับ
เราเห็นเขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับปิ้งย่างได้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ปิ้งย่างได้ดีครับวันนี้แต่เราทำกระทะร้อนนะบรรยากาศแคมปิ้งก็แล้วแต่แล้วไส้กรอกก็จะได้อย่างเงี้ย
กลิ่นหอมมากนะคะ
กินนอมไหมดูดิโอ้ได้ละได้ละ นี่กิมจิครับ กิมจินะ
ต้องบอกยี่ห้อไหมคะไม่ต้องใช่ไหมคะ
ใหญ่ๆเลย ไม่เอาไม่มีสปอนเซอร์ครับเราจะปิ้งกิมจิกินด้วยนะฮะ
อ๋อ
โอ้ดูดิดูดิ
แสดงว่าคุณชอบดูเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อยากเป็นพระเอกเกาหลีแต่คงเป็นไม่ได้หรอก
เป็นพระเอกหุ่นหมีไปก่อนนะคะ
หุ่นหมีครับหุ่นหมีไปก่อนเนาะช่วงนี้
สังเกตการกินคุณจะแบบเป็นสไตล์เกาหลีเกาหลี
เป็นเอเชียเอเชีย
อ๋อ
เอเชียอาคเนย์
เอเชียอาคเนย์
<laughs> เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลนะ ต้องใส่เพิ่มความหวานเพราะมันเปรี้ยวแล้วมันมีเค็มตัดเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ ใส่นิดนึง นะครับใช้ความเค็มนะ
คืออะไรคะ
ซีอิ๊วขาวครับใส่ไปนิดนึงใช้ความเค็มอย่าใช้ซอสพวกฝาเขียวเด็ดขาดนะเพราะว่าความเค็มมันเยอะไปนิดนึงเร่งไฟเล็กน้อยนะครับให้มันหอมกรุ่นนิดนึง คลุกเลยนะฮะ ผมชอบมากเลยนะ EP นี้บอกเลยฮะมันกลิ่นหอมมากจริงๆใช่
เข้ากับอากาศด้วยเนาะ อากาศช่วงนี้ทำไมหนาวก็ไม่รู้
ใช่ช่วงนี้หนองบัวลำพูหนาวมากบอกเลยนะฮะน้ำนะครับน้ำกิมจิเล็กน้อยเนาะ ให้มีความนัวหน่อยถามว่าเคยไปเกาหลีไหมไม่นะครับดูซีรีส์ชอบดูเนาะชอบแบบอุ้ย มันพูดอะแต่มันก็ดูน่ารักอะนะทั้งนางเอกด้วย สนุกดีครับขอบคุณมากนะ EP หลาย EP นะที่ทุกคนชอบนะโดยเฉพาะร้านก้อยร้านอะไรนะครับที่ไปรีวิวนะคนสนใจเยอะทีเดียวขอบคุณมากจริงทุกคนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากตอบคอมเมนต์คนนี้มากเลยนะครับคนนี้ที่เขาบอกว่าพี่จะมาบอกว่าอร่อยทุกร้านไม่ได้นะต้องขอบอกว่าตรงนี้นะร้านที่ไม่อร่อยผมก็ไม่ออกแค่นั้นครับที่ร้านอร่อยผมก็บอกต่อนะครับต้องเข้าใจด้วยว่ายูทูบเบอร์หลายคนเขาก็นำเสนอร้านที่ดีๆครับคุณจะไปกระทบกระทั่งอ่ะคุณต้องคิดถึงจิตใจแม่ค้าเขาด้วยนะครับเขาอาจจะถูกจริตในรสชาติของคนนี้อันนี้อาจจะไม่ถูกจริตกับผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนะครับต้องขอบอกตรงนี้เลยนะครับสิ่งที่คัดกรองที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจผมถึงเอาออกนะครับต้องขอบอกตรงนี้นะ
อืม อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากหุ่นผมได้นะครับชอบกินมาก
ครับ อ้วนเหลือเกินช่วงนี้
ชอบกินมาก
อ่ะนี่ครับเสร็จแล้วครับอู้เดือดๆอย่างนี้เลย ไส้กรอกหม่ำกิมจิครับ ขออนุญาตตักเลยนะครับ ดูดิบางทีเราก็เหมือนเกาหลีจริงๆเนาะดูดิ มาครับ เป็นเรื่องเมือง จริงๆฮะ โอ้โหโคตรอร่อย จืดร้อนนะฮะอย่างนี้นะฮะ มาครับ มา พอผมว่า เริ่มไม่พูดภาษาคนร้อนแล้ว บะหมี่หน่อยฮะ สุดยอด มันลงตัวมากกับไส้กรอกโอ้โหโคตรพอดี มาสุดยอดจริง เอาครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วน้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ MC ทุกคนครับ1 2 3จัดไป โคตรได้กินแซ่บๆกันครับวันนี้ฮะอู้ลาปากครับจิร้อนฮะดูควันชุยเลยมาครับ อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับบอกเลย ห้ามพลาดจริง จิครับ ไส้กรอกนะ นี่เลย ละมุนละไมครับ มาเลยไทยและต่างประเทศนะครับจัดกันได้นะครับสอเจริญฟู้ดนะโหเขามีสินค้ามากมายจริง อร่อย หม่ำเขา work มากบอกเลยครับ ควันชุยๆเลยนะฮะ เปรี้ยวพอดีกับน้ำซอสที่เราปรุง โอ้โหโคตร perfect ฮะ กระทะร้อนๆหนาวๆอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเมนูนี้ถ้ากลับไปภูทับเบิกหรือเขาค้ออีกแล้วบ้านจะทำกินอีกครับ คือผมชอบไส้กรอกของสอเจริญฟู้ดมากเพราะอะไรรู้ไหมคือหนึ่งละเขาเป็นเนื้อที่แท้ 100% สองมั่นใจได้นะฮะเจ้าของเนี่ยเคยทำวัวมาก่อนเขาก็เลยคัดสรรของดีๆให้คนได้กินนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเป็นเหมือนลูกค้ามาก่อนแล้วทีนี้เขาเลยหาของดีๆนะครับได้ทานกันนะฮะผมแนะนำนะถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่ลองสั่งมาทานดูนะฮะสอบถามได้นะที่เพจนะครับเดี๋ยวลงไว้ใต้ดินด้วยนะฮะ โดยเฉพาะกินกับผักสลัดเนี่ยโอ้เข้ากัน โคตรได้ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสอเจริญฟู้ดนะครับนำแต่สิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับตอนนี้ไม่ได้มีแต่หม่ำแล้วมีไส้กรอกหมูนะครับแล้วก็มีหมูเด้งนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็แนะนำนะฮะว่าไปดูที่เพจอะไรก็ได้แล้วสอบถามนะครับผมจะเพิ่มเติมให้อยู่ข้างใต้คลิปนะครับรักกันชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานถ่ายเช้านะครับก็กินแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย